สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้อง ครับ คลิปนี้ก็จะพาพี่น้อง FC มาเบิงชุดสรุปไปนำกันครับพี่น้องเนาะสรุปหลังลาวพัฒนาออกเด้อครับผมครับงวดวันที่ 3 กรกฎาคมที่ผ่านมาครับ เลขออก 072 ครับ แล้วก็ 00 ครับพี่น้องเนาะเลขล่างออก 00 ครับ คลิปนี้ก็จะพาพี่น้อง FC ไปเบิ่งนำกันครับเป็นข้อมูลเด้อครับพี่น้องตามกันต่อสู่กันต่อเช่นเคยครับ วันที่ 5 กรกฎาคม 67 ครับ ก็มีหลายสำนักอยู่ครับพี่น้องเนาะที่เพิ่น ประกบคู่เข่าครับผมหรือว่า ตัวเด่นหรือว่าตัววิ่ง ที่พี่น้อง FC หลายท่านครับ ติดตามบ่ว่าจะเป็นพ่อลาดพร้าวครับผม พ่อกระนวลครับพี่น้อง พ่อชนินครับแล้วก็อีกหลายๆสำนักเด้อครับพี่น้อง ครับเบิ่งเป็น ข้อมูลครับผมตามกันต่อสู่กันต่อครับ เอาก่อนที่จะไป รับชมรับฟังตัวเลข ลาวพัฒนาชุดสรุปครับนำเชียร์พารวยก็ขอ ขอบพระคุณทุกๆเซียนเด้อครับผมครับ เอาพาพี่น้อง FC ชมบรรยากาศ ตอนเช้าๆครับพี่น้องเนาะ เอาไปเบิ่งกันเลยครับพี่น้องว่าสำนักใดแน่ครับผมจะได้เบิ่งจุดที่ว่า บ่ว่าจะเป็นชุดประกบคู่ครับพี่น้องเนาะเด่นประกบเด่นทั้งสี่ครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันครับผม เอาครับพี่น้องครับผม พ่อกระนวลครับ สูตรแรกที่ว่าลงประจำนี่งวด ล่าสุดนี่หลุดเด้อครับผมครับ8 กับ 9 เน้นล่างไม่มาครับพี่น้อง ออก 00 มาเข้า สูตรที่ 2 ที่ว่า เน้นบนนะครับผมงวดว่าหัน ที่นำเชียร์พารวยลงเอาให้เบิ้งครับผมบ่ได้ลงก็คือ 3 กับ 4 ครับพี่น้อง ครับ3 กับ 4 กับมา 3 งวดนี้ได้ 6 กับ 7 ครับ มา 7เด้อครับพี่น้องเน้นบนถูกต้องเลยครับพี่น้องเนาะ เน้นบน อันนี้พ่อกระนวลครับ แล้วก็พ่อลาดพร้าวกลับมาแล้วครับผมครับ พ่อลาดพร้าว สูตรที่ 1 ครับ ได้ 6 กับ 7 เข้าที่ 7 ครับ แล้วก็สูตรที่ 2 ได้ 2 กับ 5 เข้าที่ 2 ครับ 2 0 นี่กอดข้อกันครับ 7 2 2 7 ครับ พ่อลาดพร้าวพ่อกระนวลครับ พี่น้อง FC เบิ้งไว้เด้อครับผม ครับ พ่อเจริญศิลป์ครับพี่น้องเสียดาย เพิ่นไปบ่ถึง7ครับเพิ่นให้3 4 5 6ครับผม ได้ออก72เพิ่นให้62ครับแต่ว่าเด่นของเพิ่นคือ2นะครับผม เด่นไปที่2หลักหน่วย นี่เบิ่งดีๆครับผม พ่อลาดพร้าวพ่อกระนวลนี่ มี7มี2ครับพ่อเจริญศิลป์มี2เด่นเดินดี FC ส่งให้ครับผมเข้าที่7ครับพี่น้อง6 7 8เข้าที่7ที่ว่าชนกันกับเจปูแล้วครับผม เจปูก็6 7 8เข้าที่7ครับ ประกบคู่กันบ่มากนะครับผม เด็กชนกัน พ่อชนินครับพี่น้องเด่นบนล่าง แต่ว่าเลขเพิ่นสิเน้นบนครับผมเน้นบน เข้าตัวกลับครับผม27ครับ27แล้วก็ ชุด3ตัวตรงโต๊ดของเพิ่นก็ เข้าครับพี่น้องเนาะ เข้าคือกันเข้าคือเก่าแล้วครับผมเพราะว่าเพิ่นก็ ประกบ27อยู่แล้วครับเดี๋ยว นำเชียร์พารวยจะ ขึ้นให้เบิ่งนะครับผมชุด3ตัวตรงโต๊ด ลาวพัฒนาพี่พรครับผม เต็มเต็มเลยครับพี่น้องงวดนี้ครับ เด่นบนล่าง2 7 9เข้าที่2และ7กบคู่72ครับผมตัวเน้นพร้อม เพิ่นเน้น72กับ92ครับ2หาง โอ้ครับพี่น้อง ครับ272พี่ประกายครับผม เด่นบนล่างหรือว่าเด่นบนตัวนี้นี่ ส่วนมาก สิไปลักลอยดีนะครับผมครับเลข2ตัวเพิ่นนี่ สิไปลักลอยดูมากเลยครับพี่น้อง หรือว่าไปลักหน่วยล่างนะครับ งวดนี้ก็ไปอีกครับผม0หลักร้อยครับผมกอดคอกันไปเป็น10หน่วย703ครับ เฉียดไป ลาวพัฒนาคนภูเขาครับ เด่นที่8กับ0เข้าที่0ครับผม อาจารย์ผู้ครับผม วิ่งรูดบน6กับ7เข้าที่7ครับ เข้าที่7อาจารย์ผู้ วันนี้เพิ่นแยกบนแยกล่างครับผม อาจารย์เอกเข้าที่0ครับผมเข้าที่0แต่ว่าผมบ่ได้จับเลขเบิ้ลครับพี่น้องเนาะ งวดนี้ออกเบิ้ล00ครับ อาจารย์เอครับผมเข้าเลขติดบนล่าง901ครับ901นี่แหละครับพี่น้องครับผม เอามาสรุปเพื่อเป็นข้อมูลเด้อครับพี่น้องตามกันต่อสู่กันต่อครับพี่น้องเนาะ ครับ5 กรกฎาคม 67ครับ สำหรับพ่อกระนวนนี่ครับผมเพิ่นก็ เลขออกให้เพิ่นก็โทรมาเลยครับพี่น้องเดี๋ยว นำเชียร์พารวยก็จะมา ลงให้พี่น้อง FC ครับ เดี๋ยวสิหาตัวประกบให้เด้อครับผมครับสำหรับพ่อกระนวล ครับ พ่อกระนวล หรือว่าจะไปใส่กับพ่อเจริญศิลป์ครับพี่น้องนี่ครับ หรือว่าพ่อลาดพร้าวครับ เนี่ยครับพี่น้องเนาะ เก็บเป็นข้อมูลไว้ก่อนครับผม เอาครับพี่น้องครับผมก็ได้เห็นกันแล้วครับพี่น้องเนาะแนวทางชุดสรุปครับเพื่อเป็นข้อมูลตามต่อเด้อครับพี่น้องงวดวันที่ 5 กรกฎาคม 67 หรือว่าวันศุกร์ครับพี่น้องเนาะครับ สำหรับมื้อนี้ก็จะมีเลขธูปมาฝากพี่น้อง FC พร้อมครับผมครับเลขธูปองค์พระพิฆเนศครับเบิ่งเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับผมบ่ว่าจะเป็น รัฐบาลไทยหรือว่าลาวพัฒนาครับพี่น้องเนาะครับ ที่จุดล่าสุดก็ ถือว่าเฉียดไปคือกันครับพี่น้องเนาะครับเฉียดไปครับมี2รอบครับผม รอบที่ออกที่จุดได้412นี่ครับใบเลขเล่าแล้วครับผม14ครับแล้วก็รอบแรกที่ว่าจุดไปได้534ครับผมครับ มา2ตัวครับพี่น้องมาหากับ3ครับเอา เมื่อนี้เดี๋ยวน้ำเชียร์กับเก่ามาเชียร์ก็จะ มา จุดแล้วก็ ให้พี่น้องเบิ้งความครับผมเพื่อได้โชคได้ลาภไปนำกันเด้อครับพี่น้อง ครับท้ายคลิปนี้ น้ำเชียร์พารวยกะ ขออวยพรให้พี่น้อง FC โชคดีครับพี่น้องเนาะครับต้องขอขอบพระคุณพี่น้อง FC ที่เข้ามารับชมรับฟังเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับน้ำเชียร์พารวยกะขอให้ โชคดีครับพี่น้อง ลาวพัฒนาครับผม บ่ว่าสิเป็นงวดใดก็ขอให้ได้โชคได้ลาภไปนำกันเด้อครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ